สอนหมากฮอสครูหนุ่ม EP 2 นะครับผม การเดินหมากควรจะเดินเข้ากลางนะครับ ยึด center นะครับ ครับ สร้างบ้าน นี่ของเซียนต้องสอนนะครับ การที่เดินแบบนี้ คือสเปซสปะมันจะไม่มีรัดกุมแล้วก็จะแพ้ง่ายครับ สเปซสปะ เดินให้เป็นกลุ่มเป็นก้อน ครับผม แล้วก็การตัดตัวสูงคือยังไง ตัวอย่างดำขึ้นก่อนปึ๊บ เราตัด center ครับทำให้เขาเดินเร็วกว่าเราช้า เราเดินช้ากว่า ปึ๊บ มานี่ปึ๊บเรากิน กินฟรี ตัวสูงเดินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะลองเกมหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมไม่ใช่เซียนแล้วก็ไม่ใช่เก่งมากแต่ว่าลองเดินแบบที่ พูดเมื่อกี้เลย ไม่ให้เขากินฟรีไม่ให้เขากินเกิน กินให้หมดกับกักให้หมด ยึดตัวสูงตัด center ตัด center ตัดข้าง โจร สร้างบ้าน ผมตัดตัวสูงเลยแล้วกัน ผมไม่การันตีให้ผมชนะนะครับแต่ว่า ก็ลอง เดินตัวที่อยู่สูง ให้ไปเร็วที่สุด ทฤษฎีที่3ทฤษฎีที่3 4เดินตัวสูงให้เร็วที่สุด ผมเดินตัวต่ำไม่ใช่ละ เดินออกข้างเขาเดินออกข้าง หลุดแล้ว ดูทรงขาวจะลำบากกว่านะ ขาวทรงจะลำบาก ไปแล้ว ขาวต้องมาตรงนี้ เส้น น้ำกิน ขาวลองไม้นะครับสุ่มดู ปึ๊บ ลองสุ่มดูว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือการเสียเปรียบ ขาวโดนกินเกิน ปึ๊บ คิดดูว่าจะกินหมดหรือกักหมดนะครับ ดำมาปึ๊บ ขาวมาปึ๊บ โดนกินหมดขาวดำชนะ ก็เป็นคอนเซปต์ของหมากฮอสนะครับ ขอบคุณครับผม EP 2